สวัสดีครับทุกคน นี่คือเกมเพื่อนบ้านเราครับ ภาคที่3นี่ผมกดเข้าไปเลย คือแบบผมภาคก็ เหนื่อยนะ ต้องเชิญคนดูด้วย นี่ไงจบเกม เดี๋ยวผมสอนจบเกมไวๆมันกระตุกอีกแล้วถ่ายมาหลายเทคเลยเนี่ย ที่ไปว่าผมมีเพื่อนโคตรเดือนี่หว่า ไงให้เรามาเลี้ยวตรงนี้เลยแต่ตรงนี้เกาะไม่ได้นะถ้าเกมจริงเกาะได้อันนี้เกม Roblox เกม Roblox นะครับทุกคน ให้เราวิ่งวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งขึ้นไปทำไม วิ่งขึ้นไปเพื่อเราจะเข้าห้องนี้ นี่ไง จบเกมอย่างไว ผมกดเกมโคตรไวเนี่ย สับหลอกสับหลอกสับขาหลอก คุณลุงยังไม่จับเลย จับไม่ใช่ปันแจ กุญแจไม่ใช่ปัจแจ เดี๋ยวเรียกบันแจหรือกุญแจ ผมรู้แล้ว ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ คน เกม ทุกคนถ้ามันมีเฟรมที่พลาดไปอ่ะ ขอโทษด้วย มันเป็นความผิดพลาดของแอปนี้ที่ผมถ่ายอยู่ ผมลืมหันว่ะ ผมดูว่าเนี่ย เกมมันใจอยู่ละไม่ต้องสนใจมัน คนที่กลัวก็ใจเลยกลัว มันต้องเก็บเกมไว เมื่อกี้ผมจบเกมโคตรไวเลย ผมจะจบเกมแบบไวๆละ สายด้วยสไฟ the fucker โอ้โหน่ากลัวอยู่สปอย fucker โดดมาดิโอเลยตกใจหมด ว่าหนมเองอันนู้นอะสไฟ fucker เพื่อนผมเอง เรื่องมันนี้ขึ้นวะ ทำไมเอานวลขึ้นด้วยถ้าเราเปิดไฟมันจะขึ้นเลย มา เท่าไหร่เนี่ย ลา โอ้จบโคตรไวอ่ะ ใครจะไปทำได้วะ ในเกม Roblox ทำใครจะทำได้เนี่ยเด็ก ก็เด็ก อันนี้เหมือนจะเป็น ไฟครับ ไอตัวนี้มันแอบอยู่เนี่ยมันจะไอเราเนี่ย จบ ไปซ้ำ ภาคหนึ่งจบละอย่างไวเลย เนี่ยไม่เหมือนคนอื่นผมจบไว จบแล้วนี่กดแล้วจบแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับผม กดไลค์ด้วย ภาคสองผมมาเล่นอีก นะครับเดี๋ยวผมลงทั้งสองคลิปเลย นี่แค่นี้ก็ bye bye แล้ว